อยู่แถวนี้
Baby,
เดี๋ยวเราไปจอดรถในวัด
tonight's gonna go our way.
ไป
Yes, I can see the light of love shining, baby, from
หอยทอดกระทะนายโซ อันนี้ใครครับเนี่ย ร้านเก่าแก่มากครับ ไปเข้าไปดูกัน
shining. Don't you know that I just wanna hear you say?
เก่าแก่คู่ห้าแยกพลับพลาชัยมาแบบนานมาก เจจริงๆแล้วเนี่ยมองรอบๆเนี่ยก็จะรู้ว่าผู้คนเนี่ยอายุเท่าไหร่กันที่มากินแล้วเก่าแก่ขนาดนี้ อายุเนี่ยโต๊ะหนึ่งรวมกัน200-300 ปีได้
สภาพร้าน
จริงๆมีชั้น2ด้วย มีชั้น2เขาเปิดให้แต่คือเขาอยากให้ชั้นล่างเต็มก่อนแล้วค่อยขึ้นไปข้างบน ข้างบนก็เป็นแอร์เหมือนกัน แต่ร้านเก่าแก่มากอ่ะ เดี๋ยวลองชิมดูว่าของคนนี้ที่สั่งมา มีเป่าฮื้อด้วย แต่เป่าฮื้อที่นี่ราคาก็ไม่แพง 150 บาทเอง อ้าวกระทะร้อนมาแล้ว
ว้า ว ร้อนจริงเหรอเอานิ้วแตะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
น่ากินไหม
มาก
โอ้บอกแล้วไม่ผิดหวัง น่ากินมาก หอยนางรมกระทะร้อน อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่ง เป๋าฮื้อผัดบรอกโคลี
Long night,
อันนี้หอยกระทะร้อน
I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings.
มีซั่ว
There's a reason why I'm healing.
มาแล้ววันนี้3 เมนู
Higher than the ceiling, all because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love.
หอย
Yeah. But you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah. Wait a minute, wait a minute.